เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนเช้า บรรยากาศเช้าๆจ้ะทุกคน เฮากะมาพาชมบรรยากาศอีกเหมือนเดิม จักรยานคู่ใจ จักรยานคู่ใจ อันนี้บรรยากาศเช้าๆนะคะทุกคน บรรยากาศยามมื้อเช้า ดูท้องฟ้าสดใส ด้านในของคาเฟ่ ร้านขายผักกลางซอย ซอยนี้เป็นซอยตันเด้อพี่น้อง ซอยตัน รถเข้าหลายเพราะว่ามีคาเฟ่ข้างใน มีร้านกาแฟ มีคาเฟ่ มีร้านขนมปังเยอะแยะ เราสิพาไปชมบรรยากาศรอบๆในเมืองกรุง บ่ค่อยได้ไลฟ์พี่น้องเอ้ย บ่มีเวลา โดนๆก็สิมาไลฟ์ ก็สิพยายามไลฟ์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถึงจะบ่มีคนชม แต่เฮาก็ต้องไลฟ์เพื่อความขยัน เพื่ออัพช่องของเราให้มันแบบว่าผ่านเกณฑ์เร็วๆ ใกล้สิฮอดวันที่ 1 แล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีเลขใดดีๆเด็ดๆบ่ ใครมีอิหยังเด็ดๆดีๆก็มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านผักนะคะ รถผักที่เขาเจ้าขนมาขาย มาบ่น้อมื้อนี้ โอ้ มา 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 มาจ้ามา มื้อนี้บ่มีทุเรียนเว้ย โอ้ย มื้อนี้มี ทุเรียนก็มี
โอ้ย อร่อยนะ อินทผลัมอร่อย
ป๊าด องุ่นไหม
ครับ องุ่นโล 70 บาทครับ
โล 70
เออ เอาลูกใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในร้านอ่ะ
มีขึ้นฉ่ายบ่ มีต้นขึ้นฉ่ายบ่
ขึ้นฉ่ายบ่มีจ้ะ
เอา
ทุกคนค่อยกินนะ เดี๋ยวพี่กุ้งกิน เอาห้าพู
ขึ้นฉ่ายบ่มีนะ
ครับ ขึ้นฉ่ายบ่มีเลยจ้ะ บ่ได้มาขายจักเทื่อ มันขายยาก
เอาเหรอ
ห้าพู ห้าพู
มันไม่มีห้าสิวันเนี้ย วันนี้ห้าพูไม่มี 100 เม็ดครับ
โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งหมากลิ้นฟ้า
ลองดูชิมเลย
หมากลิ้นฟ้าพี่น้อง ว่าสิมาเอาต้นขึ้นช่ายใบกะเพราเด้บัดนี้หาก่อน ใบกะเพราอยู่ไสล่ะ
อย่าหยิบเยอะ
ใบกะเพรา
โลเดียวน่ะ ชอบบังคับให้นาซื้อเยอะ
แม่นบ่นี่อันนี้ใบกะเพราบ่นี่
เนื้อกะเพราอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เห็นบ่ แม่นบ่วะนี่
โลเดียวจะไม่กิน
เดี๋ยวให้เขาออกให้
แม่นบ่แม่นใบกะเพราบ่นี่
แม่นครับกะเพรา
อ๋อ อุ้ยทุเรียนพี่น้อง
เท่าไหร่
โล2 ขีดครึ่งฮะ
อันนี้โลจักบาทกว่านี้
ไม่กี่บาทเอง90 บาทเองไม่ถึง100ด้วย
ใบกะเพรา
90 บาทพอ
ทุเรียนยังอ่ะ
เอาพริก
ทุเรียนอ่ะ
เลือกให้เขาเอาไปเขาเลือกก็
มันมีแต่
ไม่ได้ใช้นี่
มันไม่มี5 ภูอ่ะ มันมีแต่3 ภู4 ภูครับ
ซื้อไปมื้อนั้นกินทันได้หมดอยู่
ปูกระจ้อยน้อยนี่นะ
ครับภูน้อยๆแต่มันได้เยอะ
อ้วนอยู่นะ
นี่อันนี้5
อันนี้อินทผลัมนะคะ อินทผลัม
อันนี้4 ภูยังมาเลยลูกมาเข้ามาเลย
อันนี้ลำไย
เข้ามาเลยครับ
ลำไย35ลำไย35
ไออินทผลัมนะโล70 บาทลูก จ้าโล70 บาท
เอาเท่าไหร่ครึ่งโลไหม ครึ่งโลก็ขาย
มันกินอันแก่อีหยังเหรออินทผลัมไหม
ตั้งแล้ว นี่มันอิ่ม
กินแล้วคนขี้เหร่ก็สวยขึ้น
โอ้ยซื้อเหมาหมด
คนสวยก็ขี้เหร่ลง
คนสวยก็ขี้เหร่ลงโอ้ยกระสันก็บ่กินดอกกระสันนะ
เคยไม่กินแล้ว
อันนี้โลละ70เป็นบ่
จ้ะ
เออเอาล่องจะเครื่องโลกะดู
ลูกกระจ้อยน้อยกิน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลวงเลยเนี่ย
หนู35
โอ้ขอโทษ
กิโลก็ไม่เอามาด้วยจะช่างรู้
ลองจะเครื่องโลให้นะ
อันนั้นวันนี้เนาะจะใส่ถุงให้
อุ้ยมีแต่อันงามๆงามเนาะ มันจะมีสีแดงผมได้ยาย
มี
เห็นเขาว่ามีสีแดงนะ
พันหนึ่ง
เหรอ
แต่ราคามันบ่ได้ราคา
สีแดงมันแพง
ทีนี้อินทผลัมถือ
สีแดงแพงกว่า
เหรอ
แพงกว่าเยอะ
โลละหลายร้อย
อืม
โลอะไรพี่อินทผลัมอ่ะ
70
70 บาท ไม่แพง
ไม่แพงอย่างที่คิดหรอกเดี๋ยวขอ20 บาทหน่อยยาย ขอ20 บาทด้วย
ยังเงิน
ให้ตัวน้อยตัดเมื่อเช้านี่โดน
ยังยิงกันระเบิดตุ่มตามตุ่มตามอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ยิง
ขอยี่
บ่ยิงแล้ว
หยุดแล้วมันบ่
แต่มีโดนมาหรอ
หวานปะ
นี่โดนลาดตระเวนมาเด้
หวาน
ของกัมพูชาน่ะ
อร่อยอร่อย
ทุเรียนเรายังไม่อยู่ที่ทำงาน
จะไปทำงานทำไมที่ไหน
เอ้าที่ทำงานจะมีเงินซื้อทุเรียนกินเหรอ
เออเงินเก่าเยอะขายบ้านสิ
เออ
เออ นี่ผมที่ไหนวันนี้หรอ ผมจะขายถึง10 ล้านนะ ถ้าไม่แพงผมจะซื้อ
10 ล้าน
อยากได้ผักอันขึ้นฉ่ายบ่มี
แต่ก็มาขายบ่ดีจังเลย
เหรอ
ยังเอาเลย 45 35
ได้ไหมเนาะวันนี้เนาะ เขาเอาถุงมาขายเช้าเดียวเลยไงก็เลยเอาถุงมาหมดเลยมันไม่ได้แบบหวังว่ามัน
อึ๊บอ่ะ จักบาทล่ะ
พ่อกันที่ไหน
เออนี่ไม่
อันนี้เลย
เป็น
70 บาท
70 บาทมันบ่ แป๊บหนึ่ง โอ้พี่น้อง ผัก นำมาขาย โอ้ยหน่อไม้ไหม หน่อไม้สดสดกระเจี๊ยบ อันนี้ ข้าวโพดต้องเอาไปต้มก่อน หน่อไม้ ฝักละ20 บาท แตงแครอท แตงแครอท นี่ถั่วพู
อนุมัติให้ ผมก็เลย
ถั่วพูถั่วพูพี่น้อง อันนี้แตง แครอท
แจกอะไรถุงนะ
มีแต่ของถูกๆ อันนี้รถพุ่มพวง รถพัก หมู่บ้านข่อยมาหาเจ้าไหม
บ้านคอยบ่มา
ว่าข่อยเขามาเอ้ารถสงสัยเพิ่นไปละมั้งว่าคิดในใจเจ้าของมาสาย บ่ได้มาอันวะ
เสาร์อาทิตย์ก็บ่มา
อ๋อ
ไปขายทุเรียนนู้นอยู่
เหรอ
บ่ได้ขายครับ
พรุ่งนี้ไม่ขาย
อืม
เมื่อวานก็ไม่มา
พรุ่งนี้ก็ไม่มาเสาร์อาทิตย์ไม่มา
อ๋อพรุ่งนี้วันอะไร
ไปขายทุเรียน
พรุ่งนี้วันศุกร์ไง
พรุ่งนี้วันศุกร์ก็ไม่มาเหรอ
อืม
ไม่มา
องุ่นโลจักบาทก็
ทางวนรถละ70
โลละ70
นะแม่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วันอ่ะ
การมาใช่ไหม
เลยเลย
คือกันแม่นบ่
ทุเรียนมาป่ะ
โอ้ยพี่น้องก็แค่นี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันโอกาสหน้านะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
เยอะไปลงที่นู่น
หลังเหรอ
ไปวางหลัง
บางวันผมไปนู่น บางกรวยนู่น